และแล้วลุงกับป้าก็มาเจอที่จอดนอนบนเขา <laughs> Vet ikke hva skal si.
Skal jeg si noe? Jeg har vært ute og gått tur.
อืม
Gått tur opp til rundt tusen meter. Det er en plass heter for Skaret. Ja, oppe med masta oppi her.
อืม
Så det er ikke bare det gode liv i bobil. Jeg må bevege seg òg.
อืม Du bare drita full.
Nei.
ไปเดินขึ้นเขาเพิ่งกลับมา
Driver ikke med sånt.
อา hytteområde มีแต่บ้านพักตากอากาศจ้าแถวแถวนี้เนี่ยมีแต่บ้านพักตากอากาศทั้งนั้นเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นเขาสูงจ้า ตื่นแล้วก็พากันขับมาเรื่อยๆอีก ลุงกับป้าก็มาเจอที่นอนตรงที่นี่อีก และนี่คือบรรยากาศรอบๆ จะเป็นภูเขาสูง ก็ลมแรง ณ ตอนนี้คือเวลาประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านาที ตะวันยังไม่ตกดินเลยจ้า ยังสว่างโร่อยู่ ตอนนี้มันจะสว่าง ตอนกลางคืนก็ไม่มืดจ้า ก็กะจะนอนที่นี่คืนนึงจ้า แล้วก็จะขับต่อไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ ไว้ดูกันอีกทีนึงว่าลุงกับป้าจะไปจอดตรงไหนต่อ ขอบคุณที่รับชมจ้า เจอกันคลิปหน้า ฮาเดบรา